ฮึบ อึส เจ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับอยู่กับผม IknewSang คนเดิมนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว มอด Grappling Hook นะครับหรือ มอด ตะขอนั่นเองนะอ่ะสำหรับ มอด นี้ก็จะเหมือนเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะ Attack on Titan นะแล้วก็จะเหมือน สไปเดอร์แมนที่ยิงใหญ่แล้วก็จะเหมือนไอ้ไอ้นั่นอีก ปืนที่ หน่วยสายลับมาใช้อ่ะปีนตึกนะครับอ่ะจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่า ปึ๊บวิธีใช้นะครับ ให้เราเสกไอ้นี่มาครับ เบ็ดตกปลาครับอ่า เราก็ ชี้ไปตรงที่เราอยากจะไปครับชี้ไปเกาะกำแพงกดกดฟิตฟุบมันก็ดึงไปเราก็กดปล่อยนะมันก็ปุ๊บนี่อ่า สมมติผมจะไปตรงนู้น นู่น ผมก็กด ฟิต ปุ๊บแล้วผมก็ปล่อย อ่ะถ้าไม่ปล่อยมันจะติดนะครับ ปล่อยมันก็จะติดแบบนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องปล่อยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองไปนู่นดู ปราสาทตรงนู้น ไม่ถึงไกลไป วางตรงนี้ก็ได้อะ ปึ๊บ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับอ่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่า